หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราณเวลานี้กันก่อนเลย เมื่อปัจจุบันทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรายังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนทิ้งห่างทีมที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งรั้งอยู่ในอันดับที่สองของตารางอยู่ถึงหกคะแนนด้วยกันแถมทีมของเรายังเหลือเกมในมือมากกว่าพวกเขาอีกหนึ่งนัดซึ่งก็กำลังจะลงสนามกันในค่ำคืนวันนี้สำหรับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เราจะยกพลบุกไปเยือนทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนั่นเองซึ่งหมายความว่าหากเราสามารถจะเก็บตกชัยชนะในเกมนี้ได้ก็จะทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองทีมไกลถึงเก้าคะแนนกันเลยทีเดียวมันจะทำให้เส้นทางการคว้าแชมป์ของเราเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว ล่าสุดมันก็มีข่าวร้ายสำหรับทางฝั่งของทางเดอะกันสเนอร์ออกมาเพิ่มเติมอีกแต่ในทางตรงกันข้ามมันจะกลายมาเป็นข่าวดีสำหรับโอกาสการลุ้นแชมป์ของทีมเราไปในตัวด้วย เมื่อทางไคฮาวแวร์ดาวเตะสตาร์ดังของพวกเขามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างที่ทางอาร์เซนอลไปเข้าแคมป์เก็บตัวอยู่ที่ดูไบณเวลานี้ ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือทางซามี่ก๊อบเบลนักข่าวจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษนั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษไคฮาวแวร์ตศูนย์หน้าของทางอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อระหว่างที่เขาอยู่ในแคมป์การฝึกซ้อมในช่วงหน้าหนาวของสโมสรที่ดูไบก๊อบเบลโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง แหล่งข่าวมีการชี้ชัดลงมาเลยว่ามันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแฮมสตริงนะแต่มันยังไม่มีการยืนยันจากการตรวจออกมาแบบชัดเจนเต็มที่ นักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชของทางอาร์เซนอลจะเดินทางกลับมาจากทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันนี้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าในตอนนี้ทางอาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤตอย่างหนักหลังจากพวกเขาไม่เหลือผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าเลยภายในทีมแม้แต่คนเดียวเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีนักเตะสตาร์ดังของพวกเขาถึงสามคนที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้าแล้วไม่ว่าจะเป็นในรายของทางบูกาโยซากากราเบลเชซุสและทางกราเบลมาตินเนลลี่ซึ่งทำให้ทางฮาวเวิร์ดที่ได้รับบาดเจ็บไปคนล่าสุดจึงเป็นตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่งนี้สำหรับทีมของทางมิเกลอาร์เตตา ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วทางนายใหญ่เลือดสเปนิชจะหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของพวกเขาอย่างไรซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นการดันผู้เล่นตัวรุกบางคนในแผงมิดฟิลด์ขยับขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าจำเป็นเพื่อขัดตาทัพไปก่อนนั่นเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะคู่แข่งของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานจนเรียกได้ว่าเสียศูนย์กันไปเลยทีเดียวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางโรดี้มิดฟิลด์คนสำคัญที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดในนัดที่พบกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นนั้นก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอย่างแท้จริงกับยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ นั่นทำให้พวกเขาปราชัยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง เจ็ด เกม ซึ่งมากกว่าในการแข่งขันตลอดทั้งซีซั่นที่แล้วรวมกันถึง สอง เท่ากันเลยทีเดียว และล่าสุดหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะลงสนามสำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ฟาดแข่งกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแม้ว่าทางเออร์ลิงบราวฮาแลนด์จะมีการยิงประตูถึง สอง ลูกช่วยให้พวกเขาขึ้นนำถึง สอง ครั้ง สอง คราแต่กลับมาเจอทีเด็ดของทางฝั่งทีมเยือนไล่ยิงแซงคว้าชัยชนะไปได้แบบสุดมันในช่วงท้ายเกม สาม ประตูต่อ สอง ต้องกลับไปลุ้นกันต่อในการแข่งขันเลกที่ สอง ที่สนามซานติอาโกเบร์นาบิว อย่างไรก็ตามการแข่งขันนัดดังกล่าวมันก็มีจุดที่น่าสนใจเมื่อทางแจ็คกรีลิชปีกทีมชาติอังกฤษของพวกเขาก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขันเลยด้วยซ้ำนั่นจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ปัจจุบันของทางซิตี้ให้เลวร้ายลงไปมากกว่าเดิมอีก หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีลิสต์รายชื่อนักเตะได้รับบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวอยู่แล้ว ซึ่งนอกจากทางตัวของทางโรดี้ดังกล่าวข้างต้นแล้ว ก็ยังมีในรายของทางลูเบนดิอาส จอห์นสโตน นาธานอาเก ออสการ์บ๊อบ เชเรมี่โดคู มาเตอุสนูนเยส และเอเดซอนอีกด้วย แน่นอนว่าปัญหาอาการบาดเจ็บเหล่านี้ของทางซิตี้นั้นจะส่งผลดีอย่างยิ่งสำหรับทางลิเวอร์พูลของเรา หลังจากเรามีโปรแกรมสำคัญจะต้องยกพลบุกไปเยือนพวกเขาที่สนามเอติฮัดสเตเดียมซึ่งเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะตัดสินการแข่งขันแชมป์ฤดูกาลนี้ได้เลยในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ หากเราสามารถที่จะคว้าชัยชนะในเกมนัดดังกล่าวมาครองได้ และเมื่อเราดูจากฟอร์มการเล่นของทางซิตี้ที่ตอนนี้เกมรับของพวกเขาก็เรียกได้ว่าอ่อนยวบถึงขีดสุด ก็น่าจะเป็นโอกาสทองให้ทีมของเราสามารถมองไกลไปถึงการคว้าสามคะแนนในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวได้เลยทีเดียว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง อย่างที่เราน่าจะทราบผลกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลบุกไปปราชัยแบบสุดช็อกต่อทางพลีมัธอัลกายสโมสรที่เรียกได้ว่าอยู่ในบ๊วยของลีกแชมเปี้ยนชิพหรือลีกรองของประเทศอังกฤษกลับออกมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จอดป้ายเพียงแค่การแข่งขันรอบนี้ นั่นทำให้บางคนมีการหันเป้าไปที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมของเราว่าจัดทัพลงสนามในการแข่งขันเกมนี้แบบติดประมาทมากเกินไปหรือไม่หลังจากมีแต่บรรดาตัวสำรองและรวมไปถึงดาวรุ่งทั้งหลายแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองของเราเองก็ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งและไม่มีตัวจริงที่จะสามารถเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อพลิกสถานการณ์ให้กลับคืนมาได้เลย อย่างไรก็ตามหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าออกมากระโดดปกป้องตัวของทางสล็อตดังกล่าวข้างต้นกลับเป็นทางมาร์คโกรบิชนักข่าวที่เป็นแฟนบอลของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวยงและเขาก็ชี้ชัดเลยว่าหากจะมีคนที่ผิดมันจะไม่ใช่ตัวของทางสล็อตหากแต่จะต้องเป็นคนที่มีการวางโปรแกรมการแข่งขันต่างหากที่ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องลงสนามในทุกๆสามวันซึ่งทำให้ทางสล็อตไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการหมุนเวียนนักเตะเพื่อรักษาสภาพความฟิตของทีมในภาพรวมเอาไว้ คุณจะไปโทษทางอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่ได้หรอกนะและจะไปโทษ เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้สิ่งที่คุณต้องโทษก็คือโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกจัดออกมานะมันเป็นอะไรที่น่าขันสิ้นดีโกบริชกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ That is Football Podcast หากลิเวอร์พูลมีการส่งตัวทางเฟอร์กิลฟานได้ลงมาในเกมนั้นหรือมีการเปลี่ยนตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงสนามมาในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมและพวกเขาเหล่านี้ดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงต้องพักยาวหกสัปดาห์หรือมากกว่านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณจะยอมเสี่ยงให้นักเตะเหล่านี้ลงไปเล่นและได้รับบาดเจ็บในการเผชิญหน้ากับทางบอร์นมัธหรือไม่ถ้าคุณทำแบบนั้นทุกคนก็จะมาชี้หน้าคุณแล้วก็บอกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องส่งนักเตะเหล่านี้ลงไปเลยใช่ไหมนี่แหละมันคือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นคุณเอาอะไรมาคิดกันว่ามันเป็นความผิดของทางสล็อตล่ะคุณจะเห็นได้เลยว่าผู้จัดการทีมมีอะไรให้ต้องคิดมากกว่านั้นนะ หากเราดูตามหน้าเสือแล้วทีมที่เขาได้จัดลงสนามไปนั้นน่าจะเพียงพอต่อการคว้าชัยชนะด้วยซ้ำแต่การที่พวกเขาปราชัยกลับออกมาแน่นอนว่ามันย่อมจะเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์แบบขาดซึ่งความเคารพต่อตัวของนักเตะที่ลงสนามรวมไปถึงผู้จัดการทีมและรายการแข่งขันอย่างทาง เอฟ เอ คัพด้วยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าต้องไปโทษคนจัดโปรแกรมการแข่งขันโน่นที่มันมีโปรแกรมการแข่งขันแบบถี่ยิบขึ้นมาขนาดนี้ เพราะหากคุณเลือกทีมไม่ดีมันก็จะส่งผลให้คุณอาจจะพลาดการเก็บผลการแข่งขันในการเจอกับเอเวอร์ตันได้และต้องไม่ลืมว่าหลังจากนั้นมันก็ยังมีโปรแกรมที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทางแอสตันวิลล่าต้องลงเล่นในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพหรือแม้กระทั่งเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รอพวกเขาอยู่อีกผมคิดว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลทุกคนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งทีมที่แข็งแกร่งมากที่สุดลงไปเผชิญหน้ากับทางพรีมัตหรอกจริงไหมล่ะ ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงถึงการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของทีมเราที่บุกไปปราชัยให้กับทางพีมัดเอากลายกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้างเมื่อเขามีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ต่อให้ใครบางคนจะบอกว่าในการแข่งขันที่คุณเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมานั้นมันก็ยังมีสิ่งดีๆที่คุณสามารถจะเก็บไปเรียนรู้และใช้พัฒนาทีมต่อไปได้แต่สำหรับมุมมองของทางสล็อตแล้วเขากลับมองตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง มันมีชายคนหนึ่งนะซึ่งเป็นคนที่ชาญฉลาดมากๆครั้งหนึ่งเขาเคยพูดกับผมเอาไว้ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องดีๆที่มาจากการพ่ายแพ้ในเกมฟุตบอลหรอกนะซึ่งตัวของผมเองก็เห็นด้วยกับเรื่องเหล่านั้นอย่างยิ่งยวดกันเลยล่ะสล็อตกล่าว ดังนั้นแน่นอนที่สุดว่าเราเองอยากจะลงเล่นหกเกมในช่วงสิบแปดวันหรือบางทีอาจจะเป็นเจ็ดเกมในรอบยี่สิบเอ็ดวันหรือแม้กระทั่งแปดเกมในรอบยี่สิบสี่วันหรืออะไรแบบนั้นเพราะนั่นเป็นสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องเผชิญและมันก็หมายความว่าคุณยังคงอยู่ในการแข่งขันทุกรายการจริงไหมล่ะ แต่ในตอนนี้เรากลับปราชัยในการแข่งขันนัดนี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถจะมีสัปดาห์แบบปกติทั่วไปที่คุณไม่จำเป็นจะต้องลงเล่นในทุกๆสามวันอีกแต่ในทางตรงกันข้ามหากคุณมาถามผมว่านั่นคือสถานการณ์ที่เราพึงพอใจหรือไม่อย่างไรกันผมก็คงต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะและเราต้องการที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางพลีมัธให้ได้มากกว่า เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันที่เกิดขึ้นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูโปรแกรมที่รอเราอยู่ตรงหน้ากันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลเตรียมยกพลบุกไปเยือนทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในการแข่งขันศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างที่เราลากยาวมาตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วโน่นเลย หลังจากในการแข่งขันนัดดังกล่าวถูกเลื่อนออกมาเนื่องด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยและการแข่งขันในเกมนัดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะหากเราสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางเอเวอร์ตันได้ก็จะทำแต้มทิ้งห่างบรรดาทีมที่ไล่หลังเราอยู่เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างมีนัยสำคัญ แม้กระนั้นในการแข่งขันนัดนี้ทางเอเวอร์ตันเองก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากทางชอนไดส์มาเป็นในยุคของทางเดวิดมอยส์อดีตนายใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยพาพวกเขาขึ้นมาลุ้นอันดับอยู่ในท็อปโฟร์ได้ด้วยซ้ำไปและนั่นก็ทำให้พวกเขาสามารถจะพลิกฟอร์มการเล่นขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางสล็อตเลยว่าการต้องมาเจอกับเอเวอร์ตันในตอนนี้จากเดิมที่เป็นทางไดส์คุมทัพแต่เรากลับต้องมาเจอกับวันเปลี่ยนโค้ชภายใต้การนำทีมของทางมอยส์นั้นมันมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรกัน พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ณเวลานี้ก็กำลังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่นะแต่เราจะเห็นได้เลยว่านับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือทางเอเวอร์ตันเองก็สามารถจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นในการบุกไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือกระทั่งเกมที่พวกเขาเจอกับทางอาร์เซนอลก็ด้วย บางนัดพวกเขาเก็บคลีนชีทได้และบางนัดก็ได้ผลเสมอกลับออกมาซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นผลการแข่งขันที่ดีมากๆสำหรับทางเอเวอร์ตันในมุมมองของพวกเขานะ แล้วหากเราต้องบุกไปเยือนพวกเขาในเกมที่มีลักษณะแบบนี้ผมก็มีความมั่นใจเลยว่าตัวของทางเดวิดมอยส์เองหลังจากที่เขาเข้ามาคุมทีมได้สี่นัดพวกเขาเองสามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ถึงสามเกมและพวกเขาก็คงจะรักษารูปแบบการเล่นแบบนั้นเอาไว้ในการมาเผชิญหน้ากับทีมของเรา แน่นอนที่สุดว่าเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและคุณก็จำเป็นจะต้องยกเครดิตไปแบบเต็มๆให้กับการทำทีมของเขา บางทีพวกเขาอาจจะสามารถอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นกว่านี้ได้นะหากตัวของทางมอยส์ได้เข้ามาคุมทีมเร็วกว่านี้สักหลายสัปดาห์หรือบางทีหากเป็นหลายเดือนก่อนหน้านั้นเพราะพวกเขาพลิกฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้อย่างชัดเจน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในศูนย์หน้าที่เรียกได้ว่าฟอร์มแรงมากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อีซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากในปัจจุบันเจ้าตัวฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง ยี่สิบสี่ ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบแปด นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป สิบเก้า ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก ห้า แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้เขาตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวออกมาว่าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่พวกเขาก็กำลังเจอกับปัญหาวิกฤตในแดนหน้าอย่างหนักก็อยากจะได้ตัวของทางอีซัคไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย แต่แม้กระนั้นทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเราก็มีการออกมาฟาดไปแบบแรงๆเลยว่าทางอีซัคเองก็คงจะไม่เลือกไปอยู่กับทีมเอมิเรตสเตเดียมและในทางตรงกันข้ามหากทางลิเวอร์พูลสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้ตัวของนักเตะก็น่าจะอยากย้ายมาอยู่กับทีมที่เป็นตำแหน่งแชมเปี้ยนมากกว่า เรารู้ว่ามันกำลังมีการพูดถึงเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซัคนะและการพูดถึงเหล่านั้นมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับเสียด้วยคาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Overlap มันมีความรู้สึกราวกับว่าอาร์เซนอลมีความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับเขาและพวกเขาก็ต้องการนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก แน่นอนว่าในฐานะแฟนบอลของทางอาร์เซนอลแล้วคุณคิดจริงๆหรอว่านี่จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้ เขายังคงเหลือสัญญากับทางนิวคาสเซิลอีกถึงสามปีด้วยซ้ำไปนะและในตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็มีความต้องการศูนย์หน้าตัวกลางด้วยเหมือนกันแต่มันยังไม่มีการพูดถึงเกี่ยวกับทางลิเวอร์พูลว่าจะสามารถคว้าตัวเขาได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากระแสข่าวเกี่ยวกับทางอาร์เซนอลว่าพวกเขาจะไปเซ็นสัญญากับทางอิซักนั้นมันเกิดขึ้นมาจากไหนกันแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องการนักเตะรายนี้อยู่ด้วยและหากพวกเขาสามารถประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้และเกิดตัวของทางอิซักเองต้องการที่จะย้ายทีมแน่นอนว่าทีมที่เขาจะเลือกย้ายไปเล่นด้วยก็ต้องเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกจริงไหมล่ะ นั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงมองว่าโอกาสที่ทางอาร์เซนอลจะคว้าตัวเขานั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้แล้วพวกเขาจะกล้าทุ่มเงินถึงระดับหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับเขาหรือเปล่า เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตและความสนใจในตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูความคิดเห็นของทางพอลสโคอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาเองก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับทางคาราเกอร์ดังกล่าวข้างต้น และเชื่อว่าหากท้ายที่สุดตัวของทางอิซักตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คไปสโมสรที่มีโอกาสได้ตัวเขามากกว่าก็น่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ทุกคนต่างก็รักในตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนะแต่ผมมองไม่เห็นโอกาสที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลเลยสโคกล่าว เขาจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่านั้นและดีกว่านั้นนะเรากำลังพูดถึงทางเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งทางลิเวอร์พูลที่พวกเขาเองก็ต้องการศูนย์หน้าตัวกลางอยู่ด้วย ผมคิดว่าอาร์เซนอลอย่างมากก็จะเป็นได้แค่หนึ่งในตัวเลือกเท่านั้นแต่พวกเขาไม่น่าจะอยู่ใน list ลำดับต้นๆน่าจะเป็น list ในลำดับท้ายๆของตัวเลือกของทางนักเตะ ผมไม่ได้อยากจะสื่อความหมายในเชิงลบนะแต่ทางนิวคาสเซิลเองก็เป็นทีมที่สุดยอดมากแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ก็ตามและนั่นก็อยู่ในช่วงเส้นทางอาชีพที่ตัวของทางอิซักจำเป็นจะต้องทำการตัดสินใจ มันน่าจะเป็นความเสี่ยงนะหากเขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลซึ่งการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลจะทำให้เขามีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้าแชมป์หรือแม้กระทั่งการย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดก็ด้วย ดังนั้นผมคิดว่าตัวของทางอิซักเองก็คงจะมองว่าโอกาสการย้ายไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่เหล่านั้นน่าจะดีกว่าการไปอยู่กับทางอาร์เซนอล เขาเองก็น่าจะเป็นนักเตะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันมาพิจารณาด้วยเหมือนกันแต่จากสถานะของทีมเราในตอนนี้มันไม่มีโอกาสที่เราจะได้ตัวเขาเลย ผมเห็นด้วยว่าเขาอาจจะช่วยยกระดับการเล่นของทางอาร์เซนอลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้นะเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากและเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเขาทั้งเป็นนักเตะที่ใหญ่กว่าสโมสรอย่างทางอาร์เซนอลแล้วก็ดีกว่าสโมสรอย่างทางอาร์เซนอลไปแล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เซนอลที่มีความเชื่อมโยงมาถึงทีมของเรากันไปแล้วประเด็นมันก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากมันมีการรายงานข่าวจากทางพีทโอรุกกูรูด้านการซื้อขายคนดังออกมาเลยว่า นอกจากทางอเล็กซานเดอร์อิซักดังกล่าวข้างต้นแล้วอีกหนึ่งนักเตะที่ทางอาร์เซนอลหมายตาอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมด้วยเหมือนกันนั่นก็คือในรายของทางดิโอโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรานั่นเองหลังจากในตอนนี้แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีสถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ทางลิเวอร์พูลก็เริ่มจะผิดหวังกับตัวของเขาโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บที่แวะเวียนตามมารบกวนเขาอย่างไม่หยุดหย่อนจนเราไม่สามารถที่จะใช้งานเขาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจึงมีโอกาสที่เขาจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป ลิเวอร์พูลผิดหวังเกี่ยวกับสถิติในเรื่องของอาการบาดเจ็บของตัวเดียโก้โชต้านะท่ามกลางความสนใจเข้ามาจากทางอาร์เซนอลโอรูกระบุ ในตอนนี้อาร์เซนอลกำลังอยากจะได้ตัวดาวยิงวัย ยี่สิบแปด ปีเพื่อเข้าไปเป็นศูนย์หน้ารายใหม่ของพวกเขาในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลพอใจกับผลงานของโชต้าในช่วงที่เขาสามารถจะลงสนามได้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีการจับตาดูอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับสถิติเรื่องอาการบาดเจ็บของเขาตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อเทียบจากจำนวนนัดที่เขาไม่สามารถจะลงสนามให้กับทีมได้แล้วมันจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลเองรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับสถิติอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของเขา แล้วในตอนนี้ตัวของทางโชต้าเองก็เหลือสัญญาถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นสัญญาที่เขาเซ็นเอาไว้ครั้งล่าสุดย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เขาพลาดการลงสนามไปแล้วถึง สิบห้า นัดจากการแข่งขันทุกรายการในฤดูกาลนี้และนี่ก็คือจุดที่ทางสโมสรจะมีการคิดใคร่ครวญอย่างละเอียดรอบคอบอีกครั้งเกี่ยวกับอนาคตของเขาซึ่งความสนใจดังกล่าวข้างต้นจากทางอาร์เซนอลก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ